สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับผม นะครับวันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้ผมมา รีวิวพระนะครับผม รุ่น เจริญพรสองนะครับ เจริญพรสองสามองค์นะครับ ได้ เช่าหาบูชามาสามองค์นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับเป็นเนื้ออะไรบ้างเจริญพรสองตอนนี้ก็ เป็นรุ่นที่ว่า กำลังส่อหากันเลยนะครับนะ ส่อหากันเลย เนื้อทองเนื้อเนื้อเงินก็ ขึ้นไปหลักอ่า สามสี่พันแล้วนะครับผมเนื้อเงินนะครับ เนื้อล่างๆนี่ก็ ใครเก็บได้ก็เก็บนะครับ รุ่นนี้จะไม่ค่อยลงยาเยอะนะครับนอกจากเนื้อเนื้อเงินเนื้ออะไรอย่างนี้นะ ส่วนมากก็จะเป็น เนื้อเนื้อทองไปเลยเออเนื้อเนื้อทองแดงอะไรอย่างนี้นะครับ นวะนะครับ แล้วก็สัตตะนะครับเนื้อ เนื้อเงินอ่าลงเนื้อเงินหน้ากาก หน้ากาก ทอง เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ ราคาก็หลายพันแล้วนะครับตอนนี้ ผมผมมีปิดมาอีกนะครับแต่ว่านี้มาทำคลิปก่อนนะครับ เก็บไว้หลายๆเหรียญนะครับผม วันข้างหน้ามีราคาแน่นอนนะครับรุ่นนี้ นะครับรุ่นนี้ เจริญพรสองนะครับ รุ่นนี้ก็ ปลุกเสกวันที่เก้าสิงหานะครับผม ปลุกเสกวันที่เก้าสิงหา หกสี่นะครับในที่ผ่านมานี่เองนะครับเก้า วันที่เก้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ ออกจากวัดมาแล้วก็ให้เช่าหาบูชากันเลยนะครับรุ่นนี้ นะตลับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ เหลือง เหลืองเข้มเลยครับแต่ว่านี่ในคลิปผมมันจะ แสงไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ยสีเหลืองตลับสีเหลืองนะครับ รุ่นนี้ปลุกเสกวันที่เก้าสิงหาหกสี่นะครับผมเจริญพรสอง รุ่นนี้สร้างโรงพยาบาลนะครับ รายการยกลังนะครับถ้ารายการยกลังนี่รุ่นเนื้อนี่ก็ การันตีเหรียญรุ่นเนื้อนะครับ เนื้อเงินสี่เหรียญนะครับ เนื้อเงินสี่เหรียญในในหนึ่งลังนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำสองเหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อเงินลงยาอีกสองเหรียญนะครับ แล้วก็โซนหน้ากากเงินอีกสิบเหรียญนะครับ โซนหน้าโซนหน้ากาก ยี่สิบเหรียญนะครับแล้วก็โซนลงยาสิบห้าเหรียญนะครับ โซนเนื้อธรรมดาอีกห้าสิบเอ็ดเหรียญนะครับ อันนี้เนื้อธรรมดาจะมีเยอะหน่อยนะครับ มีมีมีเยอะหน่อย นะครับห้าสิบเอ็ดเหรียญนะครับ ก็รวมในลังแล้วก็ มีหนึ่งร้อยกับอีกสองเหรียญนะครับหนึ่งร้อยอีกหนึ่งร้อยกับอีกสองเหรียญ เพราะว่าในเหรียญหนึ่งในในหนึ่งลังเขาจะแถมมา มาให้สองเหรียญนะครับ ปกติลังหนึ่งจะมีอยู่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับหนึ่งร้อยลุ้นนะครับ แต่ว่าเขาจะแถมมาอีกสองสองลุ้นก็เป็น หนึ่งร้อยกับอีกสองลุ้นนะครับ อันนี้รุ่นนี้นี่วัตถุประสงค์ดีมากนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็ เอาไปสร้างโรงพยาบาลนะครับ ที่อำเภอหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับนะ แล้วก็เอาไป ซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์อีกนะครับ ก็เลยต้องใช้งบเยอะหน่อยนะครับผม รวมรวมกัน ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะครับ เป็นเงินทั้งสิ้นสิบ สิบล้านบาทนะครับผม สิบล้านบาทนะครับ ในการสร้างโรงพยาบาลแล้วก็ วัตถุอุปกรณ์การแพทย์นะครับ สร้างโบสถ์นะครับผมนำไปสร้างโบสถ์ ที่วัดโพนขาวนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ แล้วก็นำไป ซื้อที่ดินถวายวัด โพชัยนะครับจังหวัดนครพนมอีกนะครับ อันนี้สมทบทุนนะครับ รุ่นนี้นี่ เจตนาการสร้างนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับสุดยอดแล้วนะครับสุดยอดการเจตนาการสร้างนะครับ นำไปสร้างไปถวาย นะครับ คือใครได้ร่วมบุญในรุ่นนี้นี่ ได้ได้ เรียกว่า ได้ได้บุญเยอะเลยนะครับ วัตถุประสงค์การสร้างนะครับเจตนานะครับ วิธีการอ่า แล้วก็การ ผ่านพิธีนะครับวิธีแล้วก็หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อพัดเป็นผู้สร้างผู้ ผู้ปลุกเสกนะครับ แล้วก็จัดสร้างโดยคุณป๋องสุพรรณนะครับผม เจตนาการสร้างนะครับผู้สร้างนะครับแล้วก็ วิธีนะครับ ก็ดีหมดนะครับดีหมด วัตถุประสงค์การสร้างนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนะสมทบทุน สร้างโรงพยาบาลนะครับ ซื้อที่ดินนะครับสร้างวัดอีกนะครับ นะครับสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับ นี่รุ่นนี้ จะตามมาอีก สี่รุ่นจะตามมาอีกสี่เหรียญนะครับผมสี่เหรียญ เนี่ยมีราคาแน่นอนครับ ตอนนี้คน ตอนนี้ก็เนื้อล่างๆก็อาจจะ หลักร้อยก็จริงนะครับผม แต่ผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ย ยังไงก็ต้องขึ้นหลักพันแน่นอนครับ อย่างเหรียญที่ผ่านๆมานะครับนะ เหรียญหลวงพ่อพัดที่รุ่นรุ่นก่อนๆมานะครับ ราคาก็หลักร้อยนะครับ พอผ่านปีหนึ่งปีไปก็หลักหลักพันหลักหมื่นขึ้นนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับผม เหรียญนี้ เหรียญนี้เป็น นวะนะครับนวะ นวะผิวลุ้งนะครับ เหรียญนี้นวะผิวลุ้ง เนี่ยนวะผิวลุ้งครับ จะออกเป็นลุงๆนะครับ เนี่ยนวะ ด้านหลังก็จะเป็น แบบนี้นะครับ อันนี้รหัสโค้ด รหัสโค้ดสองสามเจ็ด สองสามเจ็ดสี่สองครับนะ รุ่นนี้จะสร้างเยอะหน่อยนะครับจะสร้างเยอะ แต่ถึงจะเยอะยังไงก็ตามนะครับ ก็เป็น เป็นที่สอดแสวงหา ของผู้สะสมอยู่ดีนะครับ นี่ตอกคำว่าพัดตรงนี้นะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ แล้วก็ตอกหกสามนะครับหกสามตรงนี้ ตอนนี้ล่าสุดเลยครับรุ่นนี้นะเป็นกระแสล่าสุดเลยครับ นะครับ กระแสเพราะว่าเพิ่งออกนะครับออกเป็นเหรียญล่าสุดเลยหกสองอ่าเจริญพรสองนะครับ เดี๋ยวตามมาก็จะเป็น ราชาพยัคฆ์นะครับแล้วก็ จะเป็นเจริญพรกลางนะครับก็ ก็จะ ทางผู้จัดสร้างเขาก็จะ ปล่อยออกมาเป็นรุ่นๆนะครับห่างๆกันหน่อยนะครับเขาไม่ได้ปล่อยทีเดียวออกมาทีเดียวนะครับ ปล่อยออกมาทีละรุ่นอย่างนี้ก็ดีนะครับ เวลาคน อาจจะเช่าบูชาก็จะได้ จะได้เช่าง่ายนะครับ เพราะว่า มีเวลาในการหาเงินนะครับ เหรียญนี้ครึ่งองค์นะครับหลวงพ่อพัด ครึ่งองค์นะครับรุ่นเหรียญนี้ นะครับใบหน้าหลวงพ่อนะครับประมาณนี้นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อชัดเจนนะครับ จีวงจีวรนะครับประมาณนี้นะครับ เหรียญเจริญเจริญมาสองนี่มีจุดเด่นอยู่นะครับผม มีจุดเด่นอยู่นะครับ นะครับ ดูครับถ้าดูดีๆจะเห็นจุดเด่นนะครับ จุดจ่ายเงินนะครับวันอนาคตข้างหน้านะครับ นี่พี่พี่ดูห่วงนะครับดูห่วง ดูในห่วงนะครับจะมีอยู่สามขีดนะครับสังเกตดูนะครับ นี่ครับ นะครับสามสามขีดนะครับผม ส่องดูดีๆจะเห็นนะ อันนี้เป็นแบบครึ่งองค์นะครับจำจำตำหนิจำอะไรไว้นะ วันข้างหน้านี่ก็ แน่นอนครับ ต้องมีปลอมแน่นอนครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ หกสี่นะครับผมผมทำคลิปนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเพราะเพิ่งออกนะครับเหรียญเพิ่งออก แต่ผมเชื่อว่าอนาคตต้องมีแน่นอนนะครับ เราต้องดูไว้นะครับจุด จุดไหนจุดดีนะครับก็คือเอาค่าหาตอนนี้คือไม่มีปลอมอ่ะก็ยังไงก็ก็ได้ของจริงนะครับก็ได้ของจริง นะครับ ถ้าไปหาอีกปีสองปีข้างหน้านี้ท่านอาจจะได้ของเก๊ก็ได้นะครับ ไม่รู้นะครับ นะครับผ่านไปหนึ่งองค์นะครับหนึ่งองค์ รุ่นนี้ มาดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญครับเหรียญนี้ เหรียญนี้ทองแดงนะครับทองแดง รายการที่ห้า เหรียญนี้ทองแดง ตอกโค้ดคำว่าพัดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็รหัสโค้ดตรงนี้ เหรียญนี้รหัสโค้ดแค่สองหลักเองนะครับ รหัสโค้ดสองหลักเองครับ ก็เป็นเหรียญเป็นเหรียญหลักๆเป็นเหรียญต้นๆนะครับที่ ที่ตีโค้ดนะครับที่ทำนะครับ นะครับ สองสี่ครับรหัสโค้ดสองสี่นะครับเหรียญนี้ ตอกคำว่าพัดตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ หกสามนะครับตอกว่าหกสาม หกสาม ที่จริงก็คือ เหรียญนี้จะต้องออกมานานแล้วนะครับนะแต่ว่าช่วงที่ว่ามี วิกฤตโควิดนะครับก็อาจจะล่าช้าหน่อยนะครับ ที่จริงนี่เป็นเหรียญของหกสามแล้วนะครับเป็นเหรียญของปีที่แล้วนะครับ แต่มาออกปีนี้นะครับผม ออกช้าหน่อยแต่ว่าก็ ก็ยังไงก็ได้นะครับยังไงก็ออกนะครับ นี่ หกสามนะครับ อ่าด้านหน้าครับ ทองแดงลงยาจีวรนะครับ ทองแดงลงยาจีวรครับ นี้ในห่วงจะเป็นอีก อีกแบบหนึ่งนะครับ จะไม่มีสามขีดอย่างเมื่อกี้นะครับ ครับจะประมาณนี้ครับ อันนี้แบบเต็มองค์นะครับผม ทองแดงลงยาจีวรนะครับพิมพ์เต็มองค์นะครับ หลวงพ่อพัดรุ่นนี้ เหรียญนี้ แล้วก็ตรงนี้มีไข่ปลานะครับเขาเรียกจุด จุดไข่ปลานะครับเต็มเลยครับ ตรงฐานฐานพระนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูดูดีดูดีๆตรงนี้จะมีขีดนะครับตรง ใบหูหลวงพ่อนะครับด้าน ด้านซ้ายมือนะครับผม จะมีขีดนะครับ เห็นเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าจะมีนะครับเออครึ่งองค์นะครับ นี่ครับขีด จะจะเห็นไม่ค่อยชัดนะว่าว่าอยู่ใน อยู่ในซีนนะครับ ครับประมาณนี้นะครับผม ทองแดงนี่ต้องบอกว่าปิดมาหลายเหรียญเลยครับเป็นเนื้อล่างๆแต่ว่า ขอให้ได้ไว้ก่อนนะครับตอนนี้ เนื้อเงินแพงเหลือเกินครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำอะไรอย่างเงี้ยแพงเหลือเกินครับหลายพันครับใครที่มีเงินก็ มีงบเยอะๆก็จัดไปได้นะครับนะสวยอยู่นะครับ เนื้อเงินลงยานะครับลงยาลายเสือบ้างนะครับ ลงยา สี สีม่วงบ้างสีเหลืองบ้างนะครับสีแดงบ้างนะครับพื้นนะครับ ลงยาสวยอยู่นะครับ ลงยาสวยเลยเนื้อเงินนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อล่างๆนี่จะไม่ค่อยลงยานะครับ จะเป็นเหรียญนี้อย่างนี้ก็ลงยาจีวรแค่นี้นะครับผมนะ แต่ว่าผมว่าสวยนะครับดูแบบคลาสสิกดูดูแบบ ดูขลังนะครับ เหมือนเหรียญสมัยก่อนนะครับก็ไม่ต้องไม่ลงยานะครับก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ นะดูแบบว่า ดูดุดันนะครับ นะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมว่า ไม่ไม่เหมือนลงสีแบบนี้นะครับจี๊ดจ๊าดนะครับแบบนี้ ก็สวยสวยคนละแบบนะแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมชอบก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องลงยาก็ได้นะครับผม เหรียญนี้ทองแดงรมดำนะครับ เหรียญนี้ทองแดงรมดำนะครับ เนื้อทองแดง รมดำนะครับ เหรียญนี้จะตอกคำว่าพัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปีหกสามนะครับตอกหกสามตรงนี้นะ รหัสโค้ดนะครับมาดูรหัสโค้ดกันนะครับ รหัสโค้ดนี่ น่าจะเป็น สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่แปดสามนะครับผม รหัสโค้ดสี่ศูนย์สี่แปดสามนะครับ ประมาณนี้ครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ อันนี้ทองแดงรมดำนะครับ ก็สวยครับสวยไปอีกแบบหนึ่งครับเหรียญนี้ ดูแบบว่าดู ดูขลังดูดูดันดีครับเหรียญนี้นะครับ ดำๆแบบนี้ผมชอบสีดำอยู่แล้วนะ นี่ครับดูครับถ้าใส่กรอบนะครับผมสวยเลยครับ ใส่กรอบเป็นเงินหรือว่าเป็นทองเนี้ยตัดตัดตัดกับสีดำเลยครับ ตัดกับเหรียญเลยนะ อันนี้เป็นพิมพ์ เต็มองค์นะครับผม พิมพ์เต็มองค์ก็นิยมกันนะครับแต่มันมีสองพิมพ์นะครับ ก็คือว่า ถ้าสมมุติเราปิดมาเนี่ยเราก็ปิดเป็นคู่นะครับ ปิดเป็นคู่อย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นแบบว่าครึ่งองค์กับเต็มองค์นะครับ เจริญพรสองนี่จะมี สองพิมพ์นะครับพิมพ์เต็มองค์กับครึ่งองค์นะครับถ้าไปปิดมาบูชามาก็ปิดมาทีละแบบนี้นะคู่เลยนะเป็นคู่เลย นะครับปิดมาเป็นคู่เลยนะ นี่นะครับ สาม อ่า สาม เค ก็มีนะครับเนื้อ สาม เค ก็สวยนะครับ สาม เค นะครับแล้วก็กระไหลเงินนะครับน่าจะมีนะครับกระไหลเงิน เนื้อ สาม เค นี่สวยครับ ก็ก็จะเป็นรุ่นเป็นอันนี้เป็นสองพิมพ์เลยนะครับ ทาง สาม เค ก็เป็น พิมพ์เต็มองค์กับครึ่งองค์อย่างนี้เลยนะครับ แล้วแต่เราจะปิดมานะครับ ผมนี่ปิดครึ่งองค์มา ก็ตอนนี้มีครึ่งองค์อยู่หนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็เต็มองค์สองเหรียญนะครับ เดี๋ยวจะตามมาอีกก็จะเป็นจะเป็นครึ่งองค์หมดเลยครับเนี่ยทองแดงครึ่งองค์หมดเลยนะครับที่เหลือ นะครับ แต่จะเป็นครึ่งองค์หรือเต็มองค์ก็ตามนะครับขอให้เป็นเจริญพรสองก็พอแล้วนะครับ นี่ดูด้านหน้าจะประมาณนี้ นี่จะมืดๆดำๆนะครับลงยาดำอ่าเป็น เขาเรียกว่าลมดำนะครับ ลมดำก็จะประมาณนี้นะ มืดๆเลยนะ แต่เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยนะครับ ใต้ฐานก็จะ มีจุดไข่ปลาเต็มเลยนะครับ อันนี้เรียกจุดไข่ปลานะครับ เดี๋ยวมาดูห่วงนะครับ ห่วงจะเป็นลักษณะไหนนะ อันนี้พิมพ์เต็มองค์นะ อ๋อพิมพ์เต็มองค์ องค์นี้จะเป็นจะจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คนละเนื้อกันนะครับ คนละเนื้อกับเมื่อกี้นะ เดี๋ยวมาดูข้างใบหูหลวงพ่อนะครับ นะครับข้างใบหูหลวงพ่อนี่ก็เหมือนเดิมครับ จะมีจุดมีขีดนะครับมีหนึ่งขีด นะครับใบหูหลวงพ่อนะครับข้างข้างใบหูด้านซ้ายนะครับจะมีหนึ่งขีดเหมือนกันนะครับเนี่ย จะมีทุกองค์เลยนะครับผมว่าเป็นจุดนะครับเป็นจุดเด่นเลยนะครับ จุดเด่นจุดขายนะครับจุดจ่ายตังค์นะครับจุดนี้ เห็นชัดเจนแล้วครับเหรียญนี้นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ครับประมาณนี้นะครับผมเจริญพรสอง รุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับ นะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เอ่อเป็นอีก หนึ่งรุ่น ที่สวยงามนะครับ สามเหรียญ นะครับตอนแรกว่าจะรอทำคลิปพร้อมกันหมดนะครับแต่อดใจไม่ไหวครับทำทำคลิปเท่านี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต้องมาเจอกันอีกรุ่นอีก นะครับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับเจริญพรสองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ คอยเป็นกำลังใจนะครับ อยู่เป็นกำลังใจนะครับผมนะ ช่วยเป็นกำลังใจมาโดยมาโดยตลอดนะครับ ช่วยกดติดตามกันเยอะๆนะครับผม ก็ขอบขอบคุณมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ